Sydney Sweeney don't drama jack at so I'm not here to tell you to buy American Eagle jeans. And I definitely won't say that they're the most comfortable jeans I've ever worn. Damn Or that they make your butt look amazing. Holy fuck. Why would I need to do that? But if you said that you want to buy the jeans, I'm not gonna stop you. But just so we're clear, this is not me telling you to buy American Eagle jeans. Sydney Sweeney. You see what I did there, right? Damn! Alright, alright. Okay, keep Tony. She's a drama. Okay, I'm going to do Jeans are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My jeans are blue. Sydney Sweeney has great jeans. Alright. that jeans... ถูกส่งต่อจากพ่อแม่สู่ลูกหลานถูกปะโดยเฉพาะลักษณะเด่นอย่างเช่นสีผมบุคลิกอ,อ่หรือแม้แต่สีตาถูกปะแล้วเขาบอกว่า my jeans are blue ยีนของฉันเป็นสีฟ้า sydney sweeney มีเกงยีนที่โคตรแจ่มก็ล่าสุดมีดรามา่าเราจะไล่ไปพร้อมๆกันโอเคปะ I will be the friend that's too woke because there's sydney sweeney american eagle โอเคกูคไม่อยากบูลลี่นะผมพยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้นอยู่ แต่ถ้าหากว่าผมได้เป็นนายกคนกลุ่มแรกที่ผมจะห้ามโหวตเลยคือไอ้พวกที่เจาะจมูกให้ตัวเองดูเหมือนควายอะโอเคฉันจะเป็นเพื่อนคนนั้นเองที่โว๊กมากเกินไปเพราะว่าแอดของ American e a g ก e ของซิดนีย์สวีทนี่มันแปลกเหมือนพวกคลั่งชาติกูเดาไว้เลยว่าต้องพูดว่างี้แนะ่เหมือนพวกฟาสซิสต like, ์กูเดาผิดที่ไหนไอ้สัตว์ <laughs> <laughs> -si uh, just weird like nazi propaganda weird my body's uh -huh. composition is determined by my genes damn hey i was up here holy fuck city's Sweeney has very jeans oh my god jeans are passed on. oh my god holy fuck all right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  i know we just finished watching that but we're gonna watch this again because holy fuck she's so fucking hot oh my god from parents to offspring often determining traits like hair color personality yep and even eye color yep my jeans are blue all right city's Sweeney very mm -hmm. should we be surprised that a company whose name is literally american eagle uh is is making fascist propaganda like this probably not but it's still really shocking แต่ว่ามันก็ยังรู้สึกน่าตกใจอยู่ดีที่ว่ามีอไอ้ผมบ l อนตาฟ้าผิวขาวที่เป็นผู้หญิงแบบนี้กำลังมาคุยเกี่ยวกับยีนที่ดีของเธอ,อ Like a blond e haired blue eyed white woman is talking about her good genes Like บบ that is Nazi propaganda I also thinking about like, all of the young g i r l Okay okay ฉันกําลังนึกถึงเรื่องพวกที่แบบสาวๆทั้งหมดที่กำลังซื้อของเตรียมเข้าโรงเรียนในตอนนี้อยู่ในสถานที่อย่างแบบช็อปของ American Eagle ไอพวกสาวๆหนุ่มๆไอไอพวกสาวๆเด็กๆที่ที่มาเห็นโฆษณาแบบนี้ยแล้วก็อเมริกันอีโก้นี่คือแบรนด์ที่ <Mostly S 1> แบบว่า s พวกวัยรุ่นสาวๆพว,พวกเด็กๆทั้งหลายไปซื้อแแ like so like, และคควววาาาาามมมมเเป็นนนจรริงท <this S 1> ทีีี่่่ไออออ้้้้้โฆษณบบบบถููกกกใใชหหสึื like adults the young shop so and at fact เพื่อตอบสนองนิดของพวก male gaze ก็คือการจ้องมองทางสายตาของผู้ชายแล้วก็ที่มันดูออกไปทางเพศเกินมากเกินไป o oh, for the male gaze and so over sexualized like I I just don't like it ฉันไม่ชอบอ่ะกูพูดตรงๆนะทงข้างหลังอะปล่อยมันผ่านไปอีก5ปีอะมันจะไม่มีพื้นที่เติมสีเข้าไปแล้วไอ้สัตว์ I don't like even a แบบไม่ชอบแม้แต่นิดเลยไอ้น้องใช่ฉันยังไม่ได้เมนชั่นถึงเลยว่าความจริงเกี่ยวกับอ่แอดแคมเปญทั้งหมดเนี่ยของซิดนีย์สวีนี่ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้โอเคเป็นภาพสะท้อนของ b r o บร Shields ใครวะเคา i n ทคลีนจีนส์เคาน์ทคลีนจีนส์ในแอดแคมเปญที่เธอทำเมื่อตอนเธออายุสิบสี่ขวบอันนี้เกี่ยวเฮียอะไรเนี่ยสัตว์ไม่เกี่ยวละ ไม่เกี่ยวแล้วโอเคโอเคไม่เกี่ยวแล้ะมาคุยกันผมพูดถึงประโยคอันสุดท้ายที่เขาพูดถึงเมื่อกี้กันประเทศนี้พูดถึงในบอยบทอเมริกันถูกป่ะประเทศเชียเนี่ยมันขับเคลื่อนแบบนี้เว้ยมึงไม่สามารถเปลี่ยนอะไรมันได้เว้ยถ้าคุณเป็นนักธุรกิจคุณอยากประสบความสําเร็จในตลาดความสวยความงามอะทําไงดีวะติ๊กตอกติ๊กตมึงต้องเล่นตามตลาดปะ่ะทาไงดีวะติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยห หรือว่าเราเอาคนสวยมาใส่เกงยีนสวยพีเซ์แล้วยอดขายพุ่งขึ้นกระจายเฮ้ยว,ว้าวเหลือเชื่อเลยเป็นไปได้ไงวะ Holy fuck ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะเป็นแบบนี้คอ้เหอ้ยว,ว้าวตลาดนี้ตลาดนี้มันหมุนแบบนี้แล้วมันจะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยการตลาดมันเป็นแบบนี้มาเสมอสัตว์มันไม่เคยเปลี่ยนล่าสุดอเมริกันอีโก้ออกมาทิ้งสเตทเมนต์แบบนี้ครับ Sydney ์สว t นี่มียีนสิแจมและเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องกางเกงยีนไปเสมอยีนของเธอสอรี่ของเธอพวกเราจะฉลองให้กับใครก็ตามแต่ที่ใส่อเมริกันอีโก้ด้วยความมั่นใจในแบบของพวกเขากางเกงยีนสิดีใครใส่ก็ดูดีส่วนตัวนะก่อนออกความเห็นกูขอแป๊บเดียวนากจั๊กไปวัเองด ให้ความเห็นส่วนตัวนะเรื่องเฮียเนี่ยไม่ได้มีเชื่ออะไรที่มากไปกว่ากระแสวกฝ่ายซ้ายในอเมริกาและความต้องการเพื่อที่จะผลักอเจนดาการเมืองของตัวเองสู่สังคมเลยบวกกับกระแสหญิงอ้วนที่โกรธเพราะตัวเองใส่เกงยีนไม่ได้หรือพวกที่ผอมเกินไปแล้วดันใส่ยีนเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจตัวเองเพราะดันแต่งตัวไม่เป็นในสัตว์ทั้งหมดนี้แค่พวกผู้หญิงขี้ฉานพวกอ้วนเห็นแก่ตัวโมโหหรือเกินที่ตัวเองใส่เกงยีนไม่สวยสวยไม่เท่าแล้วต้องไม่เห็นสาวฮอตกว่าสวยกว่านมใหญ่กว่า หุ่นดีกว่า attractive กว่าได้เป็นโมเดลใส่ยีนสวยกว่าเห็นคนอื่นสวยกว่าตัวเองไม่ได้กับไอ้พวกปัญหาเยอะทางการเมืองโอ้ทุกอย่างต้องเป็นงั้นต้องเป็นงี้ท้าไม่เป็นแบบที่พวกกูคิดพวกมึงเป็นนาซีสัตว์เฮ้ยเฮียพวกนี้แม่งพฤติกรรมลูเซอร์ชัดๆเลยสัตว์แล้วอเมริกันอีโก้อเคยทำแคมเปญให้คนพลัสไซส์ด่วยซ้ำผมหากอนเขาเคยทำาออกไม้อะ ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำา2 1 9 American e อเมริตัดสินใจที่จะโปรโมท plus size สำหรับยีนส์ของพวกเขาแล้วก็เร็วๆนี้เขาสวิชเปลี่ยนมาใช้ Sydney ์สวีดี้แล้วมันก็กำลังดีขึ้น Sydney s w e ี t ี e has great jeans มียีนส์ทีดีผมไม่สนใจด้วยซ้ำว่ามันจะหมายถึงเชียอะไรเพราะแอตตัวนี้ไม่ได้พูดควยอะไรไปมากกว่าบุคลีของซิดนีย์เลยสักการที่คนหนึ่งจะมีผมบอนตาฟ้าใส่เกงยีนสวยมันแย่หน่อะ มันมีอะไรผิดไปไอ้สัตว์แล้วการที่คนหนึ่งจะมีผิวเหลืองมึงจะมีผมดําผิวดําผมส้มก็ไม่ได้แปลว่ามึงจะใส่เกงยีนไม่สวยนี่นะไอ้สัตว์ทำไมคนเราถึงไม่ภูมิใจในตัวเองอะอ้ oh my god ผมปลอนผิวขาวตาฟ้าหนุ่มใหญ่ทําไมถึงภูมิใจร่างกายตัวเองเฮ้ยเฮ้ยทำไมถึงภูมิใจตัวเองขนาดนั้นอ้ oh my god ไม่ว่าพวกมึงจะด่าจะเชมจะพูด d i s เครดิตเขายัางไงก็ตามแต่ใส่ background ของเขาอะ เขาจะไม่มีวันรู้สึกแย่แม้แต่น้อยเลยเว้ยเกี่ยวกับสีผิวตาฟ้าผมบลอนของเขาเขาจะภูมิใจที่เขาเกิดมาอย่างนี้เว้ยเพราะเขามีอินซีเคียวเหมือนมึงงในสัตว์พวกเชียร์เนี่ยคือพวกคนที่เห็นแก่ตัวอันดับต้นๆของโลกใบนี้เลยไอ้พวกตะกร้าไอ้พวกโลกมากพวกเชียร์เนี่ยแค่ต้องการสิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้นด้วยถ้าเกิดว่าพวกคุณในแชทสงสัยว่าทําไมพวกนี้ถึงทําสิ่งเหล่าเนี้ย ทำไมถึงเกิดเกิดสงสัยขึ้นมาว่าทำไมมันถึงคิดแบบเนี้ยพวกคุณแค่ต้องคิดแบบลิงเว้ยการดราม่าใส่คนผิวขาวผมบอนตาฟ้าจะได้อะไรจากสิ่งนี้คิดแบบลิงแล้วพวกคุณจะเจอจิกซอตัวสุดท้ายทันทีเลยว้ยแง่ดีคนอื่นมันก็ต้องภูมิใจในร่างกายตัวเองปะมึงจะบอกให้คนอื่นหยุดมั่นใจในตัวเองในสายเลือดตัวเองในตระกูลตัวเองเพราะมึงอ้วนมึงเป็นบ้าเหยเห็นคนอื่นสวยกว่าไม่ได้เป็นบ้าเห้ยและไอ้ไม่แน่อันนี้แค่โผล่มาในหัวสักนิดนะ พวกเขาก็แค่อยากจะโปรเจกต์อคดิการเมืองหรืออันดาของตัวเองอที่ไม่เคยผลักดันจนแม่งสําเร็จสักทีเพราะว่ามันไม่ได้มีใครเห็นด้วยมากขนาดนั้นเว้ยมันไม่ได้มีใครเห็นด้วยมากขนาดนั้นจนสามารถเกิดขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้วตอนเนี้พวกเชี่ยนีย่ก็แค่กําลังเพ่งเล็งหาใครสักคนที่แบบสามารถเปลี่ยนให้คนนี้กลายเป็นถังขยะทางความคิดตัวเองเพื่อที่จะได้ทิ้งทัศนคติและมุมมองด้านนี้ที่แบบไม่เคยได้ตัางใจตัวเองสักทีหนึ่งใส่คนนั้น เป็นทัศนคติการเมืองที่ทุกอย่างแม่งต้องหมุนรอบตัวเองไม่ได้ดังใจกูกูต้องสร้างพื้นที่อุ่นใจให้ตัวเองให้ได้ด้วยการเล่นบทเหยื่อรับบทเหยื่อแล้วพูดถึงโฆษณาตัวนี้นะถ้ามีคนอ้วนมารับบทนี้แทนซิดนี่ซูนี่ในปี2019เนี่ยไม่เห็นแม่งจะมีปัญหาแบบนี้เลยสัตว์แล้วไงซิดนี์ถึงโดนดรามา่าโดนดราม่าอะไรไม่โดนโดนคำโปรยที่บอกว่าแบบสายเลือดกูกูโตมาแบบนี้กูภูมิใจในแบบตระกูลตัวเอง เฮีย <H it here> อะไรสะสักกูงงทำไมถึงโดนแปะป้ายว่าเป็นนาซีอ่ะนี่เป็นเหตุผลหนึ่งเลยนะว่าทำไมคนถึงไม่ยอมรับพฤติกรรมแบบเนี้ยแล้วมันจะโดนกระแสตีกลับหนักกว่าเรื่อยอีกว่าผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วน้อยมันจะมีคนต่อต้านไอเดียโลจีแบบนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเว้ยกระแสการตีกลับของพวกโว,วกโลกสวยอ่ะมันจะโดนตีกลับจนไม่มีพื้นที่ให้ตัวเองได้ใช้แล้วเว้ยเพราะเฮีย <H it here> อะไรไม่ถูกใจมึงพวกมึงไม่ถกเว้ยแต่พวกมึงลบความคิดพวกคนนั้นไปเลยอ่ะ พร้อมแปะต้ายแม่มดบอกคนนั้นเป็นนาซีคนนี้เป็นนาซีพวกมึงบ้าไอ้สัตว์กลับไปอยู่ในถ้ำบลูสกายไปดูแลกันเองมีความคิดแบบพวกตัวเองรวมกันโดยที่ไม่ต้องมีใครมาถกกับพวกมึงอ่ะแล้วดูซิว่าแอปมันจะไปรอดได้สักกี่น้ำไอ้สัตว์รอดูว่าพวกมึงจะสะกดจิตหมูกันไปได้สักกี่น้ำไเมอ่ะแล้วถ้าเมื่อไหร่เริ่มมีสตินึกขึ้นได้แล้วรู้สึกแปลกกับสังคมแบบนั้นที่พวกมึงอยู่อ่ะแล้วหลุดออกมาได้นะถ้ามึงโชคดีที่มึงหลุดออกมาได้นะ ยินดีต้อนรับกับเข้ามาสู่โลกความเป็นจริงยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สังคมโลกไอ้สั์บอกตรงนะอีเวนเชียเนี่ยเป็นการตอกย้ําทัศนคติผมมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะรอบนี้ผมดับเบิลดาวเลยจะให้พูดกี่รอบผมก็พูดแบบนี้ไม่มีใครเกลียดผู้หญิงได้เท่าผู้หญิงเกลียดด้วยกันเองเว้ยผมเห็นแบบนี้มาทั้งชีวิตเลยแล้วมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเลยเอาจริงเมื่อกี้ตอนที่พูดอะลึกๆแล้วอะพูงตรงปะ ขึ้นพึ่งขึ้นมาในหัวด้วยผมแอบคิดนะเว้ยว่าพวกเชี่ยเนี่ยแอบจับมือกันหลังบ้านกับอเมริกันอีโก้แล้วอเมริกันอีโก้ก็จ่ายเป็นแบรนด์อะไรเงี้ยเพื่อให้มารันเทรนด์เฉยๆพราลองคิดดูไอแบรนด์ี้เชียเนี่ยมันไม่มีใครพูดถึงมาสิบกว่าปีแล้วเลยมันเป็นคอนซูเมอรซีที่แบบโผล่ขึ้นมาอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเผยเผเชี่ยเนี่ยอาจจะเป็นการตลาดแบบโคตรฉลาดของอเมริกันอีโก้เลยก็ได้นะเหลือเชื่อเลยที่แบบพวกนี้แม่งว่างมากจนหยิบโฆษณาตัวนี้เป็นดราม่าได้อ่ะกูงงมากเลยส งงจริงว่ามีดราม่าอะไรใช่ไหม